คุณผู้ชมเคยประสบปัญหาเหล่านี้กันหรือไม่ มีเงิน 40 บาทแต่ไม่สามารถเติม Robux ได้ เพราะว่าขั้นต่ำบางร้านมัน 50 บาท แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเพราะร้านเฟซ่าช็อปนั้นรับเติม Robux ตั้งแต่ 1 บาทจนถึง 1 ล้าน และถ้าสนใจกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิป กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม editty นะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า Robot นะครับผม แล้ววันนี้ผมรับบทเป็นคุณหมอสุดเอ๋อ <laughs> ดูตาผมสิครับคุณผู้ชม ตาสุดน่ารักบ้องแมว เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาเป็นคุณหมอกันนะครับวันนี้รับบทเป็นด็อกเตอร์ เราจะทำให้หุ่นยนต์ที่เราสร้างขึ้นมานั้น กลายเป็นธานอส เกมนี้มันมียาที่กลายเป็นธานอสได้ทุกขั้น อันดับแรกเราจะต้องเตรียมไม้เบสบอลเพื่อไปกำลาบธานอสนะฮะ เดี๋ยวลองตีคนนี้หน่อยละกัน อุ้ย โทษครับโทษครับ <laughs> ตะกี้เป็นแค่การทดลองครับคุณผู้ชม โอ้ไม่นะแลบนี้มีคนเอาห้องไปหมดแล้วทุกท่าน เราต้องไปแลบอื่นครับ ไปเดลต้าแลบแล้วกัน เดลต้าแลบไม่น่าจะมีคนเอาห้องทางขวา ห้องทางขวา เย่เป็นห้องแลบของเราแล้ว คุณหมอสุดเอ๋อมาแล้วครับ <laughs> เราจะเริ่มสร้าง robot เลยนะครับ อุ้ยเป็น robot ผู้หญิงเหรอ ไม่เอาแล้วกันเนาะ ได้ robot ผู้ชายมาแล้วครับคุณผู้ชม ชื่อของเขาคืออะไรฮะ
Come at the Bruce.
ผม move on จากเพลงนี้ไม่ได้จริงทุกท่าน ไปไหนก็ได้ยินนะครับ คนเปิดเราจะมาทดลองฉีดยาธานอสกันครับ พอดีว่าคลิปที่แล้วเนี่ย มีคนบอกผมว่าพี่ครับ ยาสีม่วงคือยาของธานอสครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาลองกันว่ามันใช่จริงหรือเปล่า เริ่มจากสีม่วงซ้ายบนแล้วกัน ยานี้คือยาอะไร เราต้องลองไปใส่เขาดูครับ ถ้าเกิดเขาเป็นอันตรายต่อเราเนี่ยไม่เป็นไรเรามีไม้เบสบอลสุดหล่อเท่มาฉีดไม่เจ็บนะครับไม่เจ็บนะครับคาเมลตัมปรุช ฉีดเข้าไปแล้วครับผมตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ ผมรู้สึกว่าร่างกายผม จะกลายเป็น ทหารโอ้ my god คุณผู้ชม <laughs> เขากลายเป็นลุง ถือว่าการทดลองผิดพลาดเราจะต้องทำลายเขาทิ้ง ปึ๊บเรียบร้อยเลย ยาสีม่วงต่อไปเหรอ ลองเป็นสีม่วงนี้แล้วกัน คับคล้ายคับคาเนื้อหนังธานอสน่าจะได้อยู่บลิง robot สร้าง robot ขึ้นมาอุ้ยเป็น robot หญิง บ๊ายบายนะ ลองแทงดูไม่เจ็บครับไม่เจ็บไม่เจ็บคุณจะกลายเป็นฮีโร่เชื่อผมว่าคุณจะกลายเป็นฮีโร่แน่นอน เป็นแน่ๆ ปิดประตูก่อนเดี๋ยวมันไม่ใช่ฮีโร่ขึ้นมากูเตยเฮ้ยธานอสไหมเนี่ย ไม่น่าใช่ครับไม่น่าใช่ธานอส ธานอสต้องสีม่วงสินี่มันสีฟ้า เดี๋ยวเราเปิดประตูเข้าไปดู ไม่รู้ว่าเขาเป็นพลังอะไรเหมือนกันนะครับใครคิดว่าเป็นพลังอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับแปลกๆดีขยับไม่ได้ด้วย เดี๋ยวลองดึงใช้เชือกดึง เชือกดึงได้แต่เขาไม่ขยับตัวเลยครับ ยาต่อไปน่าจะยาซ้ายนี่ฮะยาธานอสแหละนะผมว่า ต้องใช่แน่ไม่น่าผิดพลาดเพราะผมคือ
หมอสุดเอ๋อ
เขามีแต่แบ็คแจ็คหมออัจฉริยะนี่หมอสุดเอ๋อ ได้แล้ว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 อุ้ยคนนี้หน้าตาเคร่งเครียดนะครับเคร่งเครียด ผมจะมอบพลังให้กับคุณ ปฏิกิริยาเอ้ยกลายเป็นธานอสแล้วเป็นธานอสแล้วคุณผู้ชม เอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดดีดนิ้วได้ไหมเนี่ย หรือมีดีแค่ skin ครับ ฮัลโหลหันหน้ามาคุยกัน อุ้ยร่างกายเป็นธานอสแล้วครับคุณผู้ชม ฟาดได้ไหม <laughs> ไม่ฟาดแล้วกันเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเราไปหายา speed ผมจำได้ว่ายาสีฟ้านี้คือยา speed ครับ จริงๆยาสีฟ้านี้ speed แทงเข้าไป
I am inevitable.
เสียงธานอสเหรออย่าบอกนะว่า โอ้ my god เฮ้ย หายทั้ง map ปะเนี่ยคุณผู้ชมครับตะกี้มันดีดปักแล้วผมก็แตกสลายหายไป เฮ้ยเดี๋ยวนะเราไม่ใช่ห้องนี้นี่เขาดีดนิ้วได้ครับสุดยอดนี่คุณมี2พลังแล้วนะพลังเดอะแฟตกับพลังธานอส เอาอะไรให้เขาอีกดีครับเดี๋ยวผมเลือกดูคอมเมนต์ก่อนนะครับว่ามีไวรัสอะไรเจ๋งๆบ้างเขาบอกว่ายาสีฟ้าคือยาขยายกล้ามเนื้อประมาณนั้นน่าจะอันนี้หรือมั้งสีฟ้าฟ้าสุดๆแล้วอันนี้มาลองดูนะครับคุณธานอส ฉีดเข้าไปแล้วครับผมยาเพิ่มกล้ามเนื้อจริงหรือเปล่า ไม่มีใครทราบ มันจะดีดนิ้วอีกแล้วมันจะดีดนิ้วอีกแล้วผมไม่มีของผมไม่มีของ กล้ามเนื้อจริงๆแต่มันดีดนิ้วแล้วกูก็ตายโอ้โหยังเดินมาใส่หน้าด้วยเพราะว่าเฮ้ยทุกคนแตกหมดเลยครับ ไม่มั่นใจว่าแตกจากการดีดนิ้วหรือเปล่านะครับ ผมรู้แล้วว่าเราจะจัดการกับเขายังไงนี่ไงไม้เบสบอลถ้าเขาจะดีดนิ้วปุ๊บ
ก็ไม้เบสบอลใส่หน้าปั๊บ
เอ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> ตีเหรอโอ้โหโอ้โหโอ้โหคุณลุกไม่ขึ้น คุณลุกไม่ขึ้นเลยว่ะแล้วทำไมมัน god mode เหรอ โอ้ยตาย ตายแน่ๆไอ้นี่มันต้องมีแอดมินแน่ๆเลยครับเนี่ยจริงด้วยมันใช้ god เราก็เป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนกันแต่เราใช้ god mode ไม่ได้เพราะเราไม่ได้เติมนะครับมันเป็นกล้ามเนื้อจริงด้วยคุณผู้ชม เฮ้ยเปิดออกมา ธานอสมีผมได้ไงวะเนี่ยตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่ ผมคิดว่าเขาน่าจะใส่ทุกคนนะมันจะดีดนิ้วอีกแล้วอย่าดีดนิ้ว โอ้ my god เพื่อนหายต่อหน้าต่อตาคุณผู้ชมเห็นไหมอ้าวเป็นยังไงล่ะพอมีกล้ามเนื้อเยอะ ก็เลยไม่สามารถที่จะลุกขึ้นได้สินะเดี๋ยวผมจัดการให้ ตายเรียบร้อย สุดยอดครับผมเดี๋ยว เฮ้ยมันน่ากลัวมันตายแล้วมันจะมาต่อยผม คุณผู้ชมครับมันโหดมากๆเลยตัวนี้ พลังโหดมากครับผมว่าถ้าเกิดเราเล่นเป็น robot แล้วให้เพื่อนเราฉีดพลังธานอสใส่เนี่ยมันคงอันตรายน่าดู ว่าเราก็น่าลองเหมือนกันนะคุณผู้ชมลองมาเล่นกับเพื่อนได้นะครับมันคือเจ้ายาตัวนี้นี่ฮะเจ้ายาตัวนี้พลังธานอสนะครับ เอาละอะไรวะเนี่ย กลายเป็นเก้าอี้ mop or chair เฮ้ย
กูปวดตับ
<laughs> คนเป็นแอดมินมันก็สบายอ่ะ เอางี้ครับ เดี๋ยวเราไปเซิร์ฟเวอร์ VIP แล้วเราไปลองยาหลายๆอันนะครับ แล้วก็ค่อยมาลงสุดท้ายคือธานอส โอ้โห สวัสดีเด็กๆ อ่ะ เราจองห้องนี้ ห้องเดิมของเรา ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยครับ ว่ายาอะไรกันนะ ที่มันจะไม่มีผลร้ายต่อเรา เอาเป็นยาขวา ขวาสุด สีเหลืองๆ ไม่เจ็บครับ ไม่เจ็บเบาๆนิดนึง เรียบร้อย ยานี้คือยาอะไรกัน ผมจะอยู่กับคุณ โอ้ยาเพิ่มขนาดร่างกายฮะ คุณผู้ชม โอเคแจ๋วอยู่ยานี้ เป็นยาที่ไม่อันตรายครับ ต่อไปใช้ยาสีเหลืองข้างบนครับ มา ยาสีนี้ก็น่าจะไม่มีอันตรายต่อเรา แทงเข้าไป อีกสักดอกหนึ่งนะ เป็นของขวัญจากคุณลุงซานต้า มีอะไรไหม กลายเป็นคอเต่า คอติดกับพุงครับ มีความน่ารักน่าชัง ต่อไปใช้สีเหลืองนี้แล้วกัน รอบนี้เราจะอสีเหลืองทุกท่านอ yellow โอเค ไปครับผม รอแป๊บหนึ่งนะ น้องคอเต่าพี่กำลังไปหา แทงเข้าไป เหมือนกับว่าร่างกายมันมีอะไรแปลกๆ <laughs> โอ้ไม่นะ อันนี้ไม่น่าจะ โมโหใช่ไหม น่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวเฉยๆ แต่ไม่ตีเราจริงด้วยครับ ไม่ตีเรา ปิดประตู <laughs> อันตราย อันตรายมากๆ ได้เวลาที่จะจัดไวรัสธานอสเข้าไปร่างกาย ใจเย็นๆนะครับคุณ เดี๋ยวคุณจะมีพลังที่โคตรโหดผมบอกเลย ผมกำลังจะตายครับคุณผู้ชม กูเตกเอาจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าไวรัสตรงนั้นน่ะ มันมีไวรัสอะไรที่เจ๋งๆบ้างนะครับ ยังไงคุณผู้ชมที่เล่นเกมนี้บ่อยๆ คอมเมนต์มาบอกกันได้ อย่างวันนี้ที่ผมรู้ว่ามันมีธานอส ก็เพราะคุณผู้ชมเลยนะครับ แล้วก็น้ำยากล้ามเนื้อ ผมก็รู้เพราะคุณผู้ชมเลย โอเคครับผม คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แน่ เธอติดผม เธอติดผม ตอนนี้เธอติดผมมากครับ เธอรักผม
I'm okay, babe.